กันย้อนคืออะไร กันย้อนเนี่ยไม่ใช่ตำรวจที่คอยจับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรนะครับ แต่กันย้อนในวงการโซล่าเนี่ยหมายถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับว่ามีกระแสไฟเนี่ยไหลเข้าบ้านหรือไหลออกจากบ้านนะครับ เพื่ออะไรเอ่ย ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าณตอนนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์เองผลิตไฟเยอะเกินกว่าที่ใช้ไหม นะครับ ถ้าเยอะเกินกระแสมันก็จะไหลออกไปที่นอกบ้าน ซึ่งไหลออกนอกบ้านแล้วจะไปที่ไหน ก็เข้าสู่เสาของการไฟฟ้าไงครับ ทีนี้อันนี้แหละมันย้อนเข้าสู่ระบบของการไฟฟ้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยวันนี้นะครับ ไฟฟ้าไม่ได้มี การรับซื้อไฟในภาคประชาชนแล้วนะครับ ไม่ได้มีการรับแล้วในปีนี้ เพราะฉะนั้นจะเหลือขออนุญาตได้แค่อย่างเดียว ก็คือขออนุญาตเชื่อมต่อกับระบบของการไฟฟ้า ซึ่งระเบียบของการไฟฟ้าในการขออนุญาตเชื่อมต่อมีอยู่ข้อหนึ่งครับ คือ ผู้ใช้จะต้องเปิดตัวกันย้อนให้ทำงานนะครับพอเปิดแล้วนั่นหมายถึงว่าจะไม่มีไฟไหลย้อนออกไปที่ระบบของการไฟฟ้านะครับ ทำไมมันถึงไม่ย้อนออกไปล่ะ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งถูกไหมครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะจับว่าตอนนี้กระแสมันไหลออกนอกบ้านหรือไหลเข้าบ้าน ถ้ามันไหลออกนอกบ้านเสร็จปุ๊บ นะครับ มันส่งสัญญาณกลับมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์รู้แล้วว่ามีกระแสไหลออกไป แสดงว่าผลิตเกินนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยจะลดกำลังการผลิตของอินเวอร์เตอร์ลง จนกระทั่งเซ็นเซอร์มันตรวจจับว่าไม่มีกระแสหรือนิดเดียวนะครับที่มันไหลย้อนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงว่าต่อให้เรามีขนาดของโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าปริมาณการใช้ของเราเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ นั่นหมายถึงว่า ระบบของโซลาร์เซลล์ก็จะหรี่การผลิตลงมาเท่ากับที่เราใช้ นะครับ ในช่วงนี้มี คน inbox เข้ามาหากันเยอะมาก แล้วก็มาสอบถามผมว่า เอ๊ะติดตั้งไปขนาด 10 กิโลวัตต์ทำไมมันผลิตได้แค่ประมาณสัก 3 กิโลวัตต์เอง มันผิดปกติหรือเปล่า มันนู่นมันนี่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เช็คให้นะครับ แล้วผมก็แจ้งกลับไปว่า อ๋อสำหรับตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่ใช่การขายไฟในโครงการของโซล่าภาคประชาชน มันเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อระบบการไฟฟ้า เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเปิดกันย้อน พอเปิดกันย้อนเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ต่อให้มันผลิตได้เยอะนะครับ มันก็จะลดกำลังการผลิตลงมาเท่ากับที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้นจากเดิมทีที่โซลาร์เซลล์เคยผลิตตั้งแต่เช้าขึ้นมาเป็นรูปภูเขาสวยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะลงมาเป็นลักษณะของการที่ผลิตตามที่เราใช้เป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราใช้เป็นคงที่ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราใช้เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงใช้ปริมาณการใช้ไฟมากขึ้น มันก็จะผลิตมากขึ้นตาม เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่จะบอกว่า เอ๊ะ จริงๆ กำลังการผลิตของเราเนี่ยมันมากหรือมันน้อยยังไงเหมาะสมแค่ไหน นั่นคือส่วนที่LuxDeeSolar เองเนี่ยทุกครั้งที่คุยกับลูกค้านะครับ เราจะสอบถามลูกค้าอาจจะเรียกว่าเยอะหน่อย จู้จี้จุกจิกเยอะหน่อยนะครับในการสอบถามเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้พฤติกรรมของลูกค้า เวลาที่ใช้ไฟของลูกค้า ปริมาณที่ใช้ไฟของลูกค้า มาเพื่อคำนวณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วงที่โซล่ามันผลิตในช่วงกลางวันเนี่ยคุณใช้ไฟแค่ไหน และ เราควรที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาดแค่ไหน มันถึงจะพอเหมาะนะครับ ไม่ได้ให้คุณติดเยอะ ติดเยอะเราก็ได้ตังค์เยอะนะครับ ชอบไหมชอบ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เอาไปใช้มีประโยชน์อะไร มันก็ไม่คุ้มกับลูกค้าถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำถามพวกนี้ในการประเมินพฤติกรรมการใช้ปริมาณการใช้ช่วงเวลาการใช้ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์และใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด